Get out my head. Get out my
สวัสดีค่ะทุกคนก่อนอื่นก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องวงการติ่งด้วยนะ ผู้หญิงคนที่สี่ชิงโคมแดง ซ่งเหลียนหญิงสาววัย 19 ปีเรียนมหาลัยได้ 6 เดือน ต้องลาออกหลังพ่อเสียชีวิตเพราะฐานะทางบ้านยากจนไม่มีเงินเรียนต่อ เธอได้พูดกับแม่เชิงประชดตัดรำคาญว่าวันๆแม่เอาแต่พูดเรื่องเงิน ถ้าจะให้แต่งงานแล้วก็ไม่ให้นางแต่งไปกับเศรษฐีเลยล่ะ เป็นได้แค่นางบำเรอก็เถอะชีวิตผู้หญิงก็ถูกลิขิตมาแบบนี้ไม่ใช่หรอ หลังพูดจบน้ำตาของซ่งเหลียนก็ไหลออกมา เข้าสู่ฤดูร้อน ขณะฝ่ายชายส่งเกี้ยวเจ้าสาวมารับ ซ่งเหลียนไม่รอเกี้ยวเดินถือกระเป๋ามาที่บ้านของฝ่ายชายด้วยตัวเอง หลังจากเธอมาถึงบ้านของฝ่ายชายก็พบพ่อบ้านนำทางเข้าไปในจวน ที่ล้อมรอบไปด้วยกำแพงสูงซับซ้อน ซ่งเหลียนได้พบคนใช้นั่งซักผ้าอยู่ในจวนมีชื่อว่าเยี่ยนเอ๋อ ซ่งเหลียนเลยเดินถลกแขนเสื้อเข้าไปช่วยซักอย่างเป็นมิตร แต่หลังจากคนใช้รู้ว่าซ่งเหลียนคือคุณนายสี่ที่เพิ่งแต่งเข้ามา เยี่ยนเอ๋อก็แสดงท่าทีและพูดจาไม่พอใจซ่งเหลียน เธอรับรู้ได้ทันทีว่าคนใช้คนนี้ไม่ชอบเธอ เธอจึงเปลี่ยนสีหน้าและสั่งให้คนใช้ผู้นี้เอากระเป๋าไปเก็บให้เธอด้วย ซ่งเหลียนตามพ่อบ้านเข้าไปในที่พักของเธอที่ถูกประดับเต็มไปด้วยโคมแดง ซึ่งเป็นธรรมเนียมที่โคมแดงจะถูกประดับในห้องพักของคุณนายทุกคนอยู่แล้ว และซ่งเหลียนเพิ่งแต่งเข้ามาใหม่จวนของเธอจึงมีการประดับโคมแดงมากหน่อย จากนั้นคนใช้ก็เข้ามาปรนนิบัติเธอในห้องพัก ทำการล้างเท้าและนวดเท้าให้เธอ ซึ่งการนวดเท้านั้นก็จะใช้ไม้เคาะไปที่ฝ่าเท้าอย่างเบามือ มีเสียงออกมาคล้ายๆการสั่นกระดิ่ง อย่างที่รู้กันว่าเท้าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้หญิงในวัฒนธรรมจีนสมัยก่อน เชื่อว่าถ้าสบายเท้าสุขภาพจะสมบูรณ์ก็จะสามารถปรนนิบัติสามีได้ดีนั่นเอง เพราะฉะนั้นคนที่มีสิทธิ์ได้รับการนวดเท้า จะต้องเป็นคนที่ได้ปรนนิบัติสามีในคืนนั้น และโคมแดงก็จะถูกจุดส่องสว่างไปทั้งจวนด้วย ในคืนวันแรกที่ซ่งเหลียนแต่งเข้ามา เธอก็ได้รับสิทธินั้น เมื่อนายท่านเข้ามาก็สั่งให้ซ่งเหลียนถือโคมไว้ใกล้ๆหน้า เพื่อดูโฉมหน้าของเธอและสั่งให้เธอเปลื้องผ้าออก ขณะทั้งคู่หลับนอนกันอยู่นั้นมีเสียงเคาะประตูบอกว่าคุณนายสามไม่สบาย ให้นายท่านไปหา นายท่านจำเป็นต้องไปไม่งั้นคงไม่ได้หลับได้นอน จากนั้นคนใช้ก็ตะโกนเสียงดังลั่นว่า จุดโคมเรือนสาม หลังจากนายท่านไปจวนคุณนายสามแล้ว ซ่งเหลียนก็ลุกออกจากเตียง ถือโคมส่องหน้าตัวเองยืนมองกระจกแล้วร้องไห้ออกมา เช้าแล้ว พ่อบ้านมาเคาะประตูพาซ่งเหลียนเดินชมห้องต่างๆ บอกกล่าวธรรมเนียมที่ควรปฏิบัติและพาไปพบคุณนายอีก3คนตามธรรมเนียม ซ่งเหลียนไม่ได้ต่อต้านแต่ก็มีท่าทีที่ไม่ได้ว่านอนสอนง่ายขนาดนั้น เนื่องจากเธอเป็นคนมีการศึกษาพบเห็นธรรมเนียมอะไรเก่าๆก็จะเกิดความสงสัยไม่เชื่อฟังอะไรง่ายๆเป็นธรรมดา เธอไปพบคุณนายใหญ่เป็นคนแรกอายุมากแล้วดูปลงๆพูดคุยกันธรรมดาให้คำแนะนำเล็กน้อย ก่อนจะออกไปคุณนายใหญ่ก็พึมพำอยู่คนเดียวว่าบาปกรรมแท้ๆบาปกรรมแท้ๆจากนั้นซ่งเหลียนก็ไปพบคุณนายรอง อัธยาศัยดีเป็นมิตรมากดูใจดีไม่มีพิษภัยมีลูกสาวหนึ่งคน คุยจบซ่งเหลียนก็ไปพบคุณนายสามแต่คนใช้เรือนนั้นบอกว่าคุณนายสามไม่สบายอีกวันค่อยมาพบ ซ่งเหลียนก็ไม่พอใจเดินกลับเรือนตัวเองทันที จากนั้นคนใช้ก็มาแนะนำเยี่ยนเอ๋อให้ซ่งเหลียน บอกว่านายท่านให้เยี่ยนเอ๋อมาเป็นคนรับใช้ของคุณนาย แต่ทั้งคู่ไม่ถูกกันไม่เคยพูดดีกันเลย ซ่งเหลียนเลยไล่เยี่ยนเอ๋อไปสระผมแล้วซักผ้าให้เธอด้วย เยี่ยนเอ๋อก็เดินออกไปด้วยท่าทีไม่พอใจ และได้ถุยน้ำลายใส่เสื้อผ้าของซ่งเหลียน ตัดมาฉากที่โต๊ะรับประทานอาหาร คุณนายสามมาช้า ซ่งเหลียนทักทายแต่ทั้งคู่ก็แสดงออกว่าไม่ค่อยถูกชะตากัน ซ่งเหลียนไม่ทานอาหารเพราะเธอไม่กินเนื้อ นายท่านเลยบอกว่าตามธรรมเนียมบ้านไหนได้จุดโคมมีสิทธิ์สั่งอาหารที่อยากกินได้ ซ่งเหลียนเลยสั่งเต้าหู้ผัดผักโขม ตกเย็นคุณนายทุกคนต้องออกมายืนหน้าเรือนตัวเองเพื่อฟังว่านายท่านจะเลือกใครให้ปรนนิบัติในคืนนั้น และโคมแดงก็ถูกนำมาวางหน้าเรือนซ่งเหลียนและพ่อบ้านก็ประกาศให้จุดโคมเรือนสี่ จากนั้นคุณนายทุกคนก็กลับเข้าเรือนตัวเองไป คืนนี้ซ่งเหลียนได้สิทธิ์นวดเท้าและปรนนิบัตินายท่าน แต่คุณนายสามก็บอกว่าตัวเองไม่สบายอีกแล้วให้นายท่านไปหา ซ่งเหลียนก็พูดแบบเซ็งๆว่าให้นายท่านไปเถอะ แล้วอย่ากลับมาแต่นายท่านไม่ไป พอเช้าตรู่ได้ยินเสียงร้องงิ้วดังก้องทั่วจวนเป็นเสียงของคุณนายสาม ซ่งเหลียนทนไม่ไหวเดินไปตามที่มาของเสียงจนเจอคุณนายสามร้องงิ้วอยู่บนดาดฟ้า เธอก็ยืนดูด้วยสีหน้าไม่สบอารมณ์เท่าไหร่นัก คุณนายสามเห็นซ่งเหลียนมายืนดูสักพักเธอก็ถอดชุดออกแล้วหยุดร้อง แล้วเดินกลับซึ่งต้องสวนทางกับซ่งเหลียนจึงพูดจาประชดประชันกันเล็กน้อยแล้วเดินจากไป ซ่งเหลียนกลับลงมาที่ห้อง เจอเยี่ยนเอ๋อกับนายท่านกำลังจูจีกันอยู่ที่เตียงของเธอ ซ่งเหลียนนิ่งสักพักไม่พูดไม่จาเพราะความโกรธ นายท่านเลยง้อบอกจะพาไปกินเกี๊ยวที่ซ่งเหลียนชอบ ซ่งเหลียนอดทนไม่ไหวเธอได้แต่นั่งร้องไห้ออกมา เย็นวันนั้นนายท่านก็ไม่มาค้างที่เรือนของเธอแต่เลือกไปพักที่เรือนของคุณนายสามแทน ซ่งเหลียนค่อนข้างหัวเสียเรื่องนายท่านบวกกับเยี่ยนเอ๋อเอาแต่ทำหน้าบึ้งใส่เธอทำให้เธอค่อนข้างจะมีอารมณ์โมโหพอสมควร ซ่งเหลียนขึ้นไปบนดาดฟ้าได้ยินเสียงร้องงิ้วของคุณนายสามและนายท่านด้วยกันอย่างมีความสุข เธอก็เดินไปเรื่อยๆไปพบห้องห้องหนึ่งบนดาดฟ้าที่ถูกล็อกไว้ด้วยโซ่ตรวนค่อนข้างน่ากลัว จากนั้นคุณนายรองก็ตะโกนเรียกซ่งเหลียนให้ลงมาพูดคุยกัน คุณนายรองให้ผ้าไหมซ่งเหลียนมาแล้วบอกว่าไม่มีทางให้นางนักร้องนั่นเด็ดขาดต่อให้มันจ่ายเงินหมายถึงคุณนายสามซึ่งคุณนายรองและคุณนายสามไม่ถูกกัน จากนั้นซ่งเหลียนก็ถามคุณนายรองว่าห้องนั่นคือห้องอะไร คุณนายรองก็บอกว่าเรือนมรณะนั่นมีคนตายในนั้นมา2-3 คนแล้ว เป็นผู้หญิงรุ่นก่อนๆผูกคอตายที่นั่น ที่โต๊ะรับประทานอาหารวันนี้นายท่านไม่อยู่ให้เหล่าคุณนายทานกันเลย ซ่งเหลียนไม่กินอีกเช่นเคยเพราะไม่มีเต้าหู้ผัดผักโขม เธอจึงลุกออกจากโต๊ะอย่างไม่สนใจใครเดินกลับเรือนตัวเองทันที เธอมารื้อกระเป๋าตัวเองหยิบขลุ่ยเหลาหนึ่งออกมาดู จากนั้นเยี่ยนเอ๋อก็มาเรียกบอกว่าคุณนายสามชวนไปเล่นไพ่นกกระจอก เธอไม่ไปจนคุณนายสามออกมาตามด้วยตัวเองเกลี้ยกล่อมจนซ่งเหลียนยอมไปเล่น ซึ่งอีกสองคนที่มาเล่นด้วยคือหมอเกาเป็นหมอประจำตระกูลและคุณหวังเพื่อนของหมอเกา ขณะที่ซ่งเหลียนกับคุณนายสามเล่นไพ่นกกระจอกกัน นายท่านก็กลับมาพอดี จึงเลือกไปค้างที่เรือนคุณนายรองแทนเพราะซ่งเหลียนไม่อยู่เรือนตัวเอง ฝั่งคุณนายรองมีความชำนาญการนวดขณะที่เธอนวดให้นายท่านก็บอกว่าตัวเองนั้นอยากจะมีลูกชายสักคน ตัดมาที่วงไพ่ จังหวะที่ซ่งเหลียนก้มลงไปเก็บไพ่ที่ตก บังเอิญเห็นเท้าของคุณนายสามกำลังถูไถกับขาของหมอเกาอย่างเพลิดเพลินซ่งเหลียนรับรู้เรื่องของหมอเกากับคุณนายสามทันทีแต่ไม่พูดอะไร เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง ซ่งเหลียนพูดกับนายท่านว่าบ้านนี้มีผีสิงแน่ๆห้องบนดาดฟ้านั่น นายท่านเลยบอกว่าไร้สาระ แค่มีคนผูกคอตายในนั้นเป็นหญิงรุ่นก่อนสองคนเพราะประพฤติต้องห้ามกัน ถึงเวลากินข้าว ซ่งเหลียนไม่ไป บอกให้ยกกับข้าวมากินที่นี่ นายท่านก็ตามใจ จนคุณนายคนอื่นๆแสดงท่าทีไม่พอใจอยู่เล็กน้อย คุณนายสามก็บอกว่าถ้าเรือนเธอได้จุดโคมเธอจะทำแบบนี้เหมือนกัน คุณนายใหญ่จึงบอกว่าไม่นานตระกูลต้องย่อยยับเพราะน้ำมือพวกเธอในสักวัน คุณนายสามจึงเดินหนีจากไป เสียงขลุ่ยดังก้องทั่วจวน จนซ่งเหลียนเดินตามเสียงขลุ่ยมาฟัง เห็นคุณชายใหญ่ลูกชายคนโตของคุณนายใหญ่เป่าขลุ่ยอยู่ลำพัง เธอฟังด้วยความเคลิบเคลิ้ม จากนั้นคุณชายใหญ่ก็หันมาเจอเธอและถามว่าเธอคือซ่งเหลียนสินะ ทั้งคู่ยืนคุยกันสักพักหนึ่งด้วยความรู้สึกบางอย่าง จากนั้นคุณนายใหญ่ก็เรียกให้คุณชายใหญ่ลงมา ทั้งคู่จึงร่ำลากันด้วยสายตาที่อธิบายเป็นคำพูดไม่ถูก มีความอาลัยอาวรณ์กันอยู่พักหนึ่งก่อนเดินจากไป เป็นความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย จากนั้นซ่งเหลียนก็ลงมารื้อกระเป๋าพบว่าขลุ่ยหายไป เธอจึงสงสัยว่าเยี่ยนเอ๋อขโมยไป เธอไม่สนใจคำแก้ตัวดึงดันจะเข้าไปค้นห้องเยี่ยนเอ๋อ หลังเปิดเข้าไปพบโคมแดงประดับเต็มห้อง ซึ่งเป็นโคมแดงที่มีรอยปะซ่อมเต็มไปหมด อย่างที่ทราบค่ะว่าโคมแดงจะประดับได้แค่ในห้องพักของเหล่าคุณนายเท่านั้น เยี่ยนเอ๋อจึงขอร้องซ่งเหลียนว่าอย่าบอกใคร ซ่งเหลียนรับปากแต่เยี่ยนเอ๋อต้องคืนขลุ่ยมา เยี่ยนเอ๋อบอกว่าตัวเองไม่ได้เอาไป ซ่งเหลียนจึงรื้อข้าวของในห้องเยี่ยนเอ๋อ แล้วพบตุ๊กตาทำของสาปแช่งที่เขียนชื่อของซ่งเหลียนบนนั้น เธอโกรธมากจึงลงไม้ลงมือกับเยี่ยนเอ๋อ สักพักเธอก็ตระหนักได้ว่าไม่ควรทำกับเยี่ยนเอ๋อแบบนี้ แล้วก็รับปากว่าจะไม่บอกใครด้วย ซ่งเหลียนรู้ว่าเยี่ยนเอ๋ออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ จึงซักไซ้กับเยี่ยนเอ๋อว่าใครเป็นคนทำ แต่เยี่ยนเอ๋อไม่ยอมปริปากบอกสักที ซ่งเหลียนเลยคิดว่าเป็นคุณนายสามแน่ๆ เพราะทั้งคู่แสดงออกชัดเจนว่าไม่ชอบกันและกัน แต่ผิดคาดคนที่สาปแช่งซ่งเหลียนกลับเป็นคุณนายรอง บุคคลที่ใจดีหน้าตายิ้มแย้มและปฏิบัติตัวเป็นมิตรกับเธอมาตลอด หลังจากซ่งเหลียนรู้เธอก็ช็อกไปสักพัก และเต็มไปด้วยความแค้นในใจ ส่วนเรื่องขลุ่ยที่หายไปนั้นคนที่ทำก็คือนายท่าน เข้าใจผิดคิดว่าขลุ่ยนั้นหนุ่มที่มหาวิทยาลัยให้ซ่งเหลียนมา จึงนำไปเผาทำลาย แต่จริงๆเป็นขลุ่ยของพ่อให้ไว้เป็นที่ระลึก นายท่านก็บอกจะซื้อให้ใหม่แค่ขลุ่ยเหลาเดียว ซ่งเหลียนก็มีท่าทีไม่พอใจที่นายท่านทำแบบนั้น เพราะของที่พ่อให้มาถือเป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจ นายท่านจึงโมโหเล็กน้อยที่ซ่งเหลียนแสดงท่าทีเช่นนั้น ซ่งเหลียนจึงประชดไปว่าแล้วทำไมไม่ไปหาคุณนายรองล่ะ เธอหน้ายิ้มแย้มเสมอมานี่ นายท่านจึงไปค้างเรือนสองในวันนั้น วันถัดมาคุณนายรองมาหาซ่งเหลียน รบเร้าให้ซ่งเหลียนไปตัดผมให้เธอหน่อย เพราะว่านายท่านบอกว่าถ้าตัดผมสั้นก็จะสาวขึ้น ขณะซ่งเหลียนตัดผม เธอก็มีความแค้นในใจกับคุณนายรองด้วย จึงแกล้งตัดหูคุณนายรองนางร้องตะโกนลั่นเรือนด้วยความเจ็บปวด หลังจากเกิดเรื่องนี้ซ่งเหลียนและคุณนายสามก็เปิดใจคุยกันมากขึ้น คุณนายสามเล่าเรื่องในอดีตให้ซ่งเหลียนฟัง ว่าเธอและคุณนายรองเคยตั้งท้องแรกพร้อมกัน แต่คุณนายรองนางแอบเอายาบางอย่างเหยาะในอาหารของเธอ โชคดีที่เธอไม่แท้ง พอถึงวันคลอดคุณนายรองก็สั่งยาแพงๆมาฉีดเร่งการคลอด เพราะอยากคลอดก่อนคุณนายสาม แต่คุณนายสามก็คลอดลูกชายก่อนคุณนายรองจะคลอดลูกสาว3 ชั่วโมง คุณนายสามจึงได้แนะนำซ่งเหลียนว่าเธอน่ะยังใหม่นายท่านยังไม่เบื่อ ถ้าเกิดว่ายังไม่มีลูกชายอนาคตจะลำบากได้ ตัดมาที่ห้องพักคุณนายรอง นายท่านเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น คุณนายรองก็พูดออกมาว่านายท่านมานอนกับฉันแค่คืนเดียว น้องสี่เกลียดฉันยกใหญ่เลยเธอเกือบจะฆ่าฉันแล้ว แต่พอซ่งเหลียนมาพบคุณนายรอง นางกลับมีสีหน้ายิ้มแย้มทักทายอย่างเป็นมิตร บอกว่าอาการไม่สาหัสไม่ต้องไปคิดมาก และยังพูดว่าพี่ต้องขอบใจเธอมากกว่า ถ้าไม่ใช่เพราะเธอ นายท่านคงไม่ยอมค้างคืนกับพี่แน่ ต่อมาไม่นาน ซ่งเหลียนก็บอกว่าตัวเองตั้งท้องแล้ว ซึ่งมีธรรมเนียมว่าหากเรือนไหนตั้งครรภ์จะได้จุดโคมแดงสว่างทั้งวันทั้งคืน เป็นสัญลักษณ์ของชีวิตที่ยืนยาว ช่วงนี้ซ่งเหลียนก็จะได้ค้างคืนกับนายท่านทุกคืน เข้าสู่ฤดูหนาว บนโต๊ะอาหารคุณนายทั้งสามคนก็เริ่มทำการกระแนะกระแหนกันใหญ่ โดยเฉพาะคุณนายรองและคุณนายสาม ระหว่างนั้นพ่อบ้านก็มาเรียกคุณนายรอง บอกว่านายท่านให้เธอไปนวดให้ซ่งเหลียน ทำให้เธอเกิดอาการไม่พอใจมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะนายท่านสั่ง ฝั่งของเยี่ยนเอ๋อก็นำผ้าไปซัก และพบว่าซับในของซ่งเหลียนมีเลือดเปื้อนอยู่ ซึ่งก็หมายความว่าเธอไม่ได้ท้องจริง เยี่ยนเอ๋อจึงนำเรื่องนี้ไปแอบบอกคุณนายรอง ซ่งเหลียนเองก็หาซับในตัวเองไม่เจอ จึงได้ถามเยี่ยนเอ๋อ เยี่ยนเอ๋อก็บอกว่าเธอซักไปแล้ว ซ่งเหลียนก็มองด้วยสีหน้ากระอักกระอ่วน ฝั่งคุณนายรองรีบไปขอพบนายท่านบอกว่าซ่งเหลียนดูอิดโรย อยากให้เชิญหมอมาตรวจดู หลังจากตรวจเสร็จหมอเกาจึงขอพบนายท่านส่วนตัว เพื่อบอกว่าซ่งเหลียนไม่ได้ท้อง นายท่านจึงโมโหมากไปโวยวายเสียงดังที่เรือนของซ่งเหลียน จนเรือนอื่นออกมายืนฟังกันยกใหญ่ จากนั้นนายท่านก็เดินออกจากเรือนของซ่งเหลียนด้วยความโกรธและสั่งให้คลุมโคม จากเรือนที่ส่องสว่างไปด้วยโคมสีแดง ตอนนี้กลับเป็นเรือนที่ไร้สีสันแห้งแล้ง จากนั้นซ่งเหลียนก็รู้ว่าที่เรื่องกลายเป็นแบบนี้เพราะเยี่ยนเอ๋อ เธอจึงเข้าไปรื้อโคมแดงในห้องเยี่ยนเอ๋อออกมา ถามหาบทลงโทษตามกฎตระกูล ทำให้เยี่ยนเอ๋อได้รับบทลงโทษตามธรรมเนียมโบราณให้คุกเข่าสำนึกผิด สักพักใหญ่ๆคุณนายใหญ่ก็บอกว่าถ้าขอโทษแล้วก็ให้ลุกได้ แต่เยี่ยนเอ๋อเธอก็เป็นคนดื้อและดึงดันมากเช่นกัน ไม่ยอมลุกและคุกเข่าอยู่อย่างนั้นท่ามกลางหิมะที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง จนเธอสลบไปอาการหนักจนต้องหามส่งโรงพยาบาล ซ่งเหลียนเธอเห็นเยี่ยนเอ๋อในสภาพนั้นก็รู้สึกไม่สบายใจ เพราะเธอไม่ได้ตั้งใจจะให้เยี่ยนเอ๋อเป็นสภาพนั้นจริงๆ แต่เธอแค่ต้องการจะเล่นงานคุณนายรอง แต่คงคาดไม่ถึงว่าเยี่ยนเอ๋อจะเป็นคนที่รั้นขนาดนั้น เช้าวันต่อมาซ่งเหลียนมายืนมองคุณนายสามร้องงิ้ว สักพักคุณนายสามก็เดินมาพูดคุยถามไถ่ซ่งเหลียน รับรู้ได้เลยว่าซ่งเหลียนดูปลงและปล่อยวางมากขึ้น ซ่งเหลียนก็ได้พูดถึงเรื่องของคุณนายสามกับหมอเกาที่เป็นชู้กัน ทำให้คุณนายสามตกใจพอสมควรที่ซ่งเหลียนรู้เรื่องนี้ แล้วเธอก็บอกซ่งเหลียนว่าถ้าขืนบอกใครได้โดนดีแน่ และยังบอกอีกว่าวันนี้ฉันก็จะไปหาเขาพวกนั้นจะทำอะไรฉันได้ และเดินจากไป ซ่งเหลียนกลับมาที่ห้อง บอกคนรับใช้ให้เอาเหล้ามาให้เธอ วันนี้วันเกิดเธอวัย20 ปี คนรับใช้เอาเหล้ามาให้ตามคำสั่ง และบอกซ่งเหลียนว่าเยี่ยนเอ๋อตายแล้ว ซ่งเหลียนตกใจมากเพราะเธอไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ จากนั้นซ่งเหลียนก็ดื่มจนเมาร้องเพลงเสียงดังพูดจาเรื่อยเปื่อยไม่มีสติ จนคุณนายรองเข้ามาจะช่วยเธอให้หายเมา แล้วซ่งเหลียนก็หลุดปากพูดเรื่องคุณนายสามเป็นชู้กับหมอเกา จนคุณนายรองลงมือสั่งให้คนใช้ไปจับตัวคุณนายสามที่กำลังประพฤติต้องห้ามกับหมอเกามาลงโทษ ซ่งเหลียนที่เพิ่งส่างเมาได้ยินเสียงดังจากข้างนอก เลยออกไปดูเห็นคุณนายสามกำลังโดนคนรับใช้กุมตัวเอาผ้ายัดปากไม่ให้ส่งเสียงพูดได้ ซ่งเหลียนทั้งงุนงงและตกใจไม่น้อย คุณนายรองก็เดินออกมาแล้วบอกว่าขอบใจนะที่บอกพี่ ไม่งั้นคงเฉาโฉหน้าดู เธอก็ยังไม่เข้าใจสถานการณ์จึงถามคนใช้ว่าเกิดอะไรขึ้น จนได้รู้ว่าตัวเองหลุดปากพูดเรื่องคุณนายสามกับหมอเกาออกไป ขณะที่เธอกลับเข้ามานั่งคิดทบทวนเรื่องราวอยู่ในห้องพัก ก็ได้ยินเสียงจากดาดฟ้าจึงออกมาดู เห็นคุณนายสามกำลังถูกหามไปที่ห้องบนดาดฟ้า เธอจึงแอบตามขึ้นไปดู หลังจากคนรับใช้กลุ่มนั้นกลับลงไป ซ่งเหลียนก็เดินไปที่ห้องบนดาดฟ้าด้วยอาการตกใจและหวาดกลัว แล้วเธอก็ผลักประตูเข้าไปในห้องนั้น เธอกรีดลั่นออกมาอย่างเสียสติและตะโกนว่าฆาตกรฆาตกร จากนั้นเธอถูกนำตัวมาส่งไว้ที่ห้องพัก เธอมีสีหน้าช็อกตกใจ นายท่านจึงถามว่าไปเห็นอะไรมา เธอก็พูดพึมพำว่าพวกฆาตกร คุณนายสามตายแล้วไอ้พวกฆาตกรไอ้พวกฆาตกร คืนนั้นเองโคมแดงในห้องคุณนายสามถูกจุดสว่างไสวไปทั้งเรือน และมีเสียงร้องงิ้วดังไปทั่ว เหล่าคนรับใช้ก็พากันหวาดกลัวตะโกนว่าผีหลอกและพากันวิ่งออกไปจากเรือนคุณนายสาม ซึ่งความจริงคือซ่งเหลียนเองที่เป็นคนจุดโคมเหล่านั้น และเปิดแผ่นเสียงร้องงิ้วของคุณนายสาม และก็เข้าสู่ฤดูร้อนอีกครั้ง ตระกูลนี้ก็มีการแต่งคุณนายเข้ามาใหม่อีกคน เป็นคุณนายห้าของตระกูล เธอเห็นซ่งเหลียนจึงถามคนรับใช้ว่านั่นใคร คนรับใช้จึงบอกว่าเธอคือคุณนายสี่ตอนนี้เป็นบ้าไปแล้ว ซ่งเหลียนเองก็เดินวนไปวนมาวนไปวนมาอยู่ที่เดิมซ้ำๆไม่หยุดเหมือนคนสติฟั่นเฟือน และเรื่องผู้หญิงคนที่สี่ชิงโคมแดงก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อน ถ้าใครมีอะไรอยากแนะนำติชมช่องเรา สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย